สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปาหยางนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวเค็มกันนะจ๊ะ นี่ตั้งกระทะก่อนเลย แต่วันนี้ไข่ของเราจะเป็นไข่ไก่นะ เราลองไข่เป็ดกันมาแล้ว ลองไข่ไก่ดูบ้าง อันนี้เราดองแล้วนะ รอกระทะร้อนนะจ๊ะ เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นก้อนเลย ปิ่นเอาไปทิ้งให้หน่อย มันไม่เป็นก้อนเหมือนไข่เป็ดอะ ก็สิบสามวันแล้วนะ ถ้าเกิดไข่เป็ดสิบสามวันมันก็เป็นก้อนแล้วนะไข่แดง แต่เดี๋ยวเราจะลองชิมว่า มันจะเค็มไหม ปิ่นจ้าเอาจานให้หน่อยจ้า ทอดสองฟองทีเดียวเลยนะขี้เกียจรอ เป็นไข่แฝดโดยแอบอ้าง ไข่แฝดโดยแอบอ้าง เจาะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด โอเค เรียบร้อยจ้า เก็บไข่ก่อน ขอบคุณค่ะ นี่เลย มาจ้า นี่ ไข่ดาวเค็ม อันนี้เป็นไข่ไก่นะ ไข่แดงไม่เป็นก้อน แต่ว่าจะชิมดูสิเค็มขนาดไหน หืม รสชาติไม่เค็มเท่าไข่เป็ด อืม ชิมไข่ขาวสิ เค็มตี๊ดเดียว ให้หนึ่งคะแนน ไม่น่าล่ะทำไมถึงไม่มีคนดองไข่ไข่ไก่กัน มันไม่ดูดความเค็มนี่เองเข้าใจแล้ว ไข่เค็มดิบไข่ไก่ไม่โอเคค่ะ แนะนำไข่เป็ดนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปาหยางขอบคุณค่ะ